ร้องเพลงแบบนี้อีก10 ปีจ้างก็ไม่ดังคำสบประมาทนี้ทำให้เขาดังสะท้านทุ่ง ประวัติเส้นทางชีวิตนักร้องที่เราขอนำเสนอวันนี้คือนักร้องระดับตำนานของแท้เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเอาชื่อจังหวัดมาเป็นนามสกุลนักร้องคนแรกของเมืองไทยเท่าที่นึกออกคร่าวๆตอนนี้นักร้องดังๆที่มีนามสกุลเป็นชื่อจังหวัดชื่ออำเภอหรือตำบลนั้นมีมากมายทั้งในอดีตและปัจจุบันเช่นไวยพจน์เพชรสุพรรณ ศรเพชรศรสุพรรณเทพพรเพชรอุบลดาวบ้านดอนศรคีรีศรีประจวบกิ่งแก้วศรีสาครโรจน์เมืองลบสุนารีราชสีมานพพรเมืองสุพรรณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเป็นต้นแต่นักร้องคนแรกเลยที่นำร่องใช้ชื่อนักร้องในลักษณะนี้ก็คือก้านแก้วสุพรรณผู้มีเส้นทางชีวิตที่สมบุกสมบันทรหดอดทนเป็นอย่างยิ่งที่สำคัญคือก่อนจะกลายมาเป็นนักร้องดังนอกจากมีความยากจนขัดสนลำบากต้องอาศัยวัดจนถึงวัยหนุ่มแล้วแรงผลักมหาศาลที่ทำให้เขามุ่งมั่นจะเป็นนักร้องดังให้จงได้ก็คือคำสบประมาทจากนักร้องที่เขาเคยนิยมยกย่องซึ่งดูถูกเขาซึ่งหน้าว่าร้องเพลงแบบนี้อีก10 ปีก็ไม่ดังอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เล่าเรื่องนี้ไว้ในประวัติของก้านแก้วสุพรรณดังต่อไปนี้ครับก้านแก้วสุพรรณมีชื่อจริงว่ามงคลหอมระรื่นมีชื่อเล่นว่าแดงเกิดเมื่อวันที่5 สิงหาคมปี 2482 ที่ตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีบิดาชื่อใหม่หอมระรื่นเป็นชาวสุพรรณบุรีมารดาชื่อสวงเป็นชาวห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีพี่น้องทั้งหมด2คนคนโตเป็นผู้หญิงและเขาเป็นน้องอาชีพหลักของครอบครัวคือทำนาเด็กชายมงคลหอมระรื่นจบป.4 จากโรงเรียนวัดสามชุกชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นเนื่องจากฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนครอบครัวมีอาชีพทำนาพ่อแม่จึงนำมงคลหอมระรื่นไปฝากไว้กับหลวงพ่อกริ่งเจ้าอาวาสวัดสามชุกหลวงพ่อกริ่งเมตตาให้เขาศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นป.4 ที่นั่นหลังเรียนจบชั้นป.4 ก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในแวดวงหมัดมวยโดยไปสมัครเป็นนักมวยอยู่กับค่ายมวยคณะสิงห์มรกตของครูอุ้ยที่อำเภอท่าช้างต่อยมวยอยู่ระยะหนึ่งมีแพ้บ้างชนะบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของหมัดมวยมีอยู่วันหนึ่งก่อนเข้าพรรษาหลวงพ่อกริ่งเรียกเด็กวัดทั้งหมดมาแล้วถามว่าพรรษานี้ใครจะบวชบ้างมงคลหอมระรื่นนึกถึงคำของคุณทวดที่เคยสั่งไว้ตอนที่ยังเป็นเด็กว่าแดงเอ้ยเอ็งเป็นลูกผู้ชายก่อนเบียดอย่าลืมบวชก่อนนะหลานนึกได้ดังนั้นเขาจึงยกมือขึ้นแล้วบอกกับหลวงพ่อว่าผมขอบวชครับแล้วหลวงพ่อกริ่งก็บรรพชาให้มงคลหอมระรื่นเป็นสามเณรตั้งแต่ปีนั้นแรกๆเขาตั้งใจว่าจะบวชสัก1 พรรษาแต่พอบวชแล้วหลวงพ่อเข้มงวดให้เรียนพระธรรมวินัยในพรรษาแรกปรากฏว่าเขาสอบได้นักธรรมตรีสามเณรมงคลจึงปรารถนาที่จะศึกษาพระธรรมวินัยต่อจึงบวชต่อและสอบได้นักธรรมโทหลังจากนั้นหลวงพ่อกริ่งอยากให้เขาเจริญก้าวหน้าในการศึกษาพระธรรมวินัยจึงได้ส่งตัวให้เขาไปอยู่ที่วัดปรินายกแถวแถวสะพานผ่านฟ้าเพราะการศึกษาที่กรุงเทพไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมย่อมเจริญกว่าการศึกษาที่บ้านนอกบ้านนาแน่นอนสามเณรมงคลอยู่ที่วัดปรินายกตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยจนจบนักธรรมเอกถือว่าจบสูงสุดของการเรียนนักธรรมแต่ชีวิตของคนกรุงเทพนั้นแวดล้อมไปด้วยไฟแสงสีรูปรสกลิ่นเสียงและความสวยงามที่คอยยั่วเย้าให้คนลุ่มหลงคลั่งไคล้ สามเณรมงคลหอมระรื่นซึ่งยังอยู่ในวัยที่หลีกไม่พ้นโลกธรรมเหล่านี้แถมในใจก็ยังมีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นนักมวยหรือไม่ก็เป็นนักร้องดังอย่างรุ่นพี่ที่เขาชื่นชอบเช่นคำรณสัมปุณานนท์หรือเบนจามินให้ได้สักวันหนึ่งและการเข้ามาอยู่กรุงเทพเสียงเพลงของนักร้องขวัญใจเหล่านี้ก็ขับกล่อมกรอกหูอยู่ทุกวี่ทุกวันสามเณรมงคลจึงตัดสินใจเลือกที่จะเดินไปตามทางที่ตัวเองใฝ่ฝันจึงเข้าไปหาหลวงพ่อขอกราบลาสิกขาออกมาเผชิญโชคกับโลกภายนอกเพื่อสร้างฝันให้กับตัวเองต่อไปแต่ก็ยังอาศัยเป็นเด็กวัดอยู่ที่วัดปรินายกเหมือนเดิมหลังจากลาสิกขาใหม่ๆมงคลหอมระรื่นคิดว่าจะอาศัยข้าวก้นบาทจากหลวงพ่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องหางานทำก่อนเพื่อมีรายได้เลี้ยงชีพจึงไปสมัครทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์สาย 5 ของบริษัทศรีนครวิ่งระหว่างพาหุรัตน์บางซื่อหลังจากนั้นก็ชกมวยบ้างประกวดร้องเพลงงานวัดบ้างสลับกันไปการประกวดร้องเพลงงานวัดมีมาตั้งแต่ยุคหลังปี 2480 แล้วพอมาในยุคหลังปี 2490 จึงเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากส่วนมากจะมีเกือบทุกวัดทั้งกรุงเทพและธนบุรีไม่ว่าจะเป็นวัดอินบางขุนพรหมวัดเวรุราชินวัดสะเกตวัดใหม่พระพิเรนวัดไผ่ตันเป็นต้นในขณะที่เป็นนักร้องประกวดอยู่นั้นเขาได้มีโอกาสได้รู้จักกับนักร้องดังคนหนึ่งคือวินัยแก้วส่งศรีวินัยเห็นว่าเขาเป็นนักร้องเสียงดีแต่ทำไมยังชกมวยอยู่จึงถามมงคลว่าอยากเป็นนักร้องไหมมงคลก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกว่าจะเป็นอะไรดีระหว่างนักร้องหรือนักมวยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งวินัยแก้วส่งศรีก็พามงคลไปพบกับนักร้องดังแห่งยุคซึ่งมงคลเคยชื่นชอบเป็นชีวิตจิตใจนั่นก็คือคำรณสัมบุญนานนท์ที่ตลาดบำเพ็ญบุญปัจจุบันคือศูนย์การค้าดิโอลด์สยามพลาซ่าอยู่ข้างๆโรงภาพยนตร์เฉลิมกรุงเมื่อได้เจอกันคำรณก็ให้เขาร้องเพลงให้ฟังพอมงคลร้องจบคำรณได้บอกกับวินัยว่าไอ้นายมันร้องเสียงออกจมูกอย่างนี้อีก10ปีก็ไม่ดังว่ะมงคลได้ยินดังนั้นก็รู้สึกใบหน้าร้อนชามันเป็นคำสบประมาทกันชัดๆจึงตัดสินใจได้เดี๋ยวนั้นทันทีอย่างไม่มีการลังเลว่าอยากจะเป็นนักร้องหรือนักมวยเขาตัดสินใจว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะต้องเป็นนักร้องดังให้ได้ว่าแล้วก็ชวนวินัยแก้วส่งศรีกลับเส้นทางการเป็นนักร้องของมงคลหอมระรื่นเริ่มขึ้นอย่างจริงจังเมื่อวันหนึ่งเขาได้อ่านหนังสือรายปักเล่มหนึ่งพบข้อความที่ครูปอชื่นประโยชน์เขียนไว้ว่ารับสมัครนักร้องใครสนใจก็ให้มาประกวดมงคลหอมระรื่นก็ได้ชวนเพื่อนไปสมัครหลังจากครูปอทดสอบเสียงแล้วก็บอกให้เขาเขียนที่อยู่ทิ้งไว้แล้วจะเรียกไปภายหลังซึ่งครูปอก็ทำแบบนี้กับนักร้องทุกคนที่มาสมัครเมื่อเขียนที่อยู่ไว้ให้ครูปอแล้วเขาก็กลับไปรอฟังข่าวดีอยู่ที่วัดปรินายกด้วยใจจดจ่อเวลาผ่านไปประมาณครึ่งเดือนครูปอชื่นประโยชน์ก็เขียนจดหมายไปเรียกตัวมงคลดีใจเป็นล้นพ้นจึงรีบไปพบครูปอที่บ้านซึ่งเป็นสำนักงานด้วยแถวแถวสี่แยกบางขุนพรหมเมื่อไปถึงครูปอก็ถามประวัติความเป็นมาอย่างละเอียดมงคลก็เล่าให้ฟังทั้งหมดตอนท้ายท่านถามว่าและปัจจุบันพักอยู่ที่ไหนมงคลก็บอกว่าพักอยู่วัดปรินายกครับครูปอก็บอกว่างั้นมาอยู่กับครูที่บ้านเสียเลยสิจะได้มีเวลาเรียนรู้เรื่องดนตรีชนิดต่างๆไปด้วยเรียนรู้เทคนิคการร้องเพลงไปด้วยตอนนั้นบ้านของครูปอเป็นทั้งโรงเรียนสอนดนตรีสอนร้องเพลงมงคลจึงยังลังเลไม่รับปากเพราะยังมีคิวการชกมวยอยู่เขากลับไปพักที่วัดปรินายกตามเดิมและยังขึ้นเวทีชกมวยอยู่ครูปอก็เขียนจดหมายไปตามตัวอีกมงคลมองเห็นความตั้งใจจริงของครูจึงตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าลาหลวงพ่อ ไปพักอยู่กับครูปอชื่นประโยชน์และฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูปอชื่นประโยชน์ตั้งแต่ปี 2498 หลังจากฝึกฝนร้องเพลงจนชำนาญครูปอก็แต่งเพลงแรกให้เขาร้องบันทึกเสียงชื่อเพลงคนชาวนาเพราะทราบว่าก่อนหน้านั้นมงคลชอบร้องเพลงของคำรณสัมบุญนานนท์โดยเฉพาะเพลงน้ำตาชาวนาซึ่งใช้ร้องประกวดบ่อยมากเช่นเดียวกับเพลงของชัยชนะบุญโชติครูปอจึงแต่งเพลงแนวคำรณที่เจ้าตัวถนัดให้ร้องเพื่อจะดังเร็วและครูปอก็ตั้งชื่อในการร้องเพลงครั้งแรกให้กับมงคลว่าก้านแก้วสุพรรณนับเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกที่นำเอาชื่อจังหวัดมาเป็นนามสกุลแต่เพลงคนชาวนาซึ่งเป็นเพลงแรกของเขาที่ได้บันทึกเสียงยังไม่ดังเมื่อเพลงแรกไม่ดังก้านแก้วสุพรรณก็ต้องอดทนพยายามต่อไปโดยมีครูปอซึ่งตอนนั้นก้านให้ความนับถือเป็นเสมือนทั้งครูและพ่อคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดตั้งแต่ปี 2498 ถึงปี 2499 ก้านแก้วสุพรรณมีเพลงบันทึกเสียงออกมาบ้างแต่ยังไม่มีเพลงดังราวๆปี 2500 นักแต่งเพลงชื่อต่อชัยผู้ชมพูแต่งเพลงให้เขาร้อง2เพลงเพลงแรกชื่อหลงกรุงเพลงที่2ชื่อคำเตือนจากเพื่อนนาปรากฏว่าเพลงหลงกรุงได้รับความนิยมจากแฟนเพลงในปี 2500 ทั้งปีเพลงหลงกรุงดังมาก
ลืมแล้วแก้วตาไหนว่าจะรักพี่ไม่มีลืมได้
สร้างชื่อเสียงให้กับนักร้องหนุ่มจากสุพรรณบุรีทำให้ความใฝ่ฝันของเขากลายเป็นจริงสร้างความชื่นใจให้กับคนสุพรรณเป็นอย่างมากหลังจากนั้นในปี 2501 ครูปอชื่นประโยชน์ก็แต่งเพลงป้อนให้เขาอีกหลายเพลงล้วนแต่เป็นเพลงโด่งดังทั้งสิ้นเช่นเพลงแก่งคอย
แองคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่
หนุ่มเมืองนนท์สวรรค์ชาวนาครูบรรจบเกียรติบรรลือก็แต่งให้ร้องในปีต่อมาอีกหลายเพลงเช่นเพลงฝากรักด้วยเพลงชบาไพรในปี 2502 หลังจากชื่อเสียงของก้านแก้วสุพรรณโด่งดังทั่วประเทศแล้วเขาก็ขออนุญาตครูปอตั้งวงดนตรีครูปอก็ไม่ขัดข้องท่านบอกว่าให้ลองตั้งชื่อมาดูซิก้านก็ตั้งไป 3-4 ชื่อและหนึ่งในนั้นมีชื่อประกายดาวครูปอก็บอกว่าให้ใช้ชื่อวงดนตรีประกายดาวก้านแก้วสุพรรณตั้งวงประกายดาวขึ้นเมื่อปี 2502 โดยเชิญนักร้องที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นมาร่วมวงเช่นสุรพลสมบัติเจริญเพื่อนรักเพื่อนเกลอคำรณสัมบุญนานนท์ที่เคยสบประมาทตัวเองมาก่อนวินัยแก้วทรงศรีเฉลิมแก้วสมัยเดือดินแดนต่อมามีสมพงษ์แดนสุพรรณสุมิตรน้อยเศษเพ็ญแขฉิมคล้ายนงเยาศรีสุจินโสภณาศรีสุจินเด็กหญิงเกตแก้วกัลยากลอยมิ่งขวัญเป็นต้นวงประกายดาวเดินสายรับใช้แฟนเพลงทั่วประเทศต่อมาประมาณปี 2503 สุรพลก็แยกไปตั้งวงเป็นของตัวเองตั้งแต่ปี 2502 ถึง 2504 สุรพลสมบัติเจริญได้แต่งเพลงให้ก้านแก้วสุพรรณร้องบันทึกเสียง 6 เพลงด้วยกันและก็โด่งดังถึง 5 เพลงมีเพลงน้ำตาลก้นแก้ว
แม่น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว
รอยไถแปร
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
สโนน้อยเรือนงาม สารสีโศก คนป่าตาล และเพลงที่ 6 จนเงินก็จนรัก ซึ่งไม่ดังนัก ประมาณปี 2504 ถึงปี 2505 วงประกายดาวได้รับนักร้องเพิ่มเข้ามาหลายคน เช่น ศักดิ์โกศล ศรีวันเดือนสว่าง เพชรพนมรุ้ง สิงห์สามยอด พรเทพแดนสุพรรณ สมพงษ์แดนสุพรรณ ดาวเรืองแสงประทีป ขวัญ เอื้อเฟื้อ รจนาแก้วสุพรรณ เป็นต้น ราวๆปี 2507 วงดนตรีประกายดาวก็ยุบวง ทำให้นักร้องหลายคนแยกตัวไปอยู่วงอื่น เช่น เพชรพนมรุ้งไปอยู่กับวงพยงมุกดา ศักดิ์โกศล ศรีวันเดือนสว่าง ไปอยู่กับละครคณะวัฒนารมณ์ ส่วนสิงห์สามยอด วงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทอง หลังจากนั้นไม่นานก้านแก้วสุพรรณก็ตั้งวงขึ้นมาใหม่ โดยเปลี่ยนชื่อจากวงประกายดาวมาเป็นวงดนตรีก้านแก้วสุพรรณ นักร้องชุดเดิมก็ยังอยู่เกือบครบ และมีการรับนักร้องใหม่เข้ามาบ้าง เช่น พิเชษดารา เรไรเมืองเพชร เพลงดังในยุคที่ใช้ชื่อวงก้านแก้วสุพรรณ ก็เช่นเพลงอีสานแห่งความหลัง แม่ค้าดอกไม้ กิ๊กก๊อก เป็นต้น วงดนตรีก้านแก้วสุพรรณเดินสายรับใช้แฟนเพลงมาถึงปี 2512 แต่หลังจากที่สุรพลสมบัติเจริญเพื่อนรักถูกลอบยิงเสียชีวิตในขณะไปทำการแสดงที่วิกแสงจันทร์หน้าวัดหนองปลาไหล จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2511 ทำให้ก้านแก้วสุพรรณรู้สึกสลดหดหู่ใจเป็นยิ่งนัก ชีวิตการเป็นนักร้องมีแต่ไมค์เอาไว้ขับกล่อมแฟนเพลงหน้าเวที ไม่มีปืนผาหน้าไม้ไว้คอยสู้รบปรบมือกับใคร นักร้องส่วนมากจะมีคนรักเกือบทั้งประเทศ มีคนชังอยู่บ้างก็เพียงกลุ่มที่ชอบเบ่งเข้าชมฟรีและไม่ได้เข้าขนาดสุรพลมีคนรักทั้งประเทศไม่เคยมีเรื่องกับใครก็ยังถูกลอบยิงเสียชีวิตก้านแก้วสุพรรณคิดปลงถึงชีวิตการเป็นนักร้องหลังจากสุรพลสมบัติเจริญเสียชีวิตไม่นานปีถัดมาเขาก็ประกาศยุบวงโดยตัวของก้านเองหันไปร้องเพลงตามศูนย์อาหารบ้างห้องอาหารบ้างรับเชิญไปร้องตามงานทั่วไปบ้างส่วนการบันทึกเสียงถ้าครูทองใบรุ่งเรืองหรือใครแต่งให้ร้องก็จะร้องบันทึกเสียงอยู่บ้างประปรายในบั้นปลายชีวิตก้านแก้วสุพรรณสุขภาพไม่ค่อยดีและรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งลำไส้มาประมาณ2ปีแล้วแต่เจ้าตัวอดทนไม่ยอมปรีปากบอกใครมีงานรับเชิญร้องเพลงที่ไหนก็ไปร้องด้วยใบหน้าที่ยิ้มระรื่นไม่แสดงอาการป่วยออกมาให้ใครเห็นชีวิตของเขาดูมีแต่ความสดชื่นพบใครเจอใครก็ทักทายหยอกล้อแบบกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนสนุกสนานตลอดเวลาแต่เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2555 ในขณะที่รับเชิญไปร้องเพลงที่เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอาการมะเร็งกำเริบหนักถึงขนาดลำไส้แตกแพทย์ต้องทำการผ่าตัดลำไส้ในส่วนที่แตกทิ้งหลังจากพักรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงรายได้ระยะหนึ่งภรรยาและลูกๆก็ได้นำตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมโดยมีพระเดชพระคุณพระราชวิริยาลังการหรือหลวงพ่อแย้มคอยให้ความอนุเคราะห์เรื่องค่ารักษาพยาบาลในขณะที่พักรักษาตัวคุณชัยนรินทร์อุดมจิรสิทธิ์ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องแซบชาแนลได้ทราบข่าวจึงจัดคอนเสิร์ตขึ้นที่ลานพระประแดงอาเขตเพื่อหาเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายโดยมีนักร้องลูกทุ่งทั้งเก่าและใหม่มาขึ้นเวทีกันอย่างล้นหลามและมีสมาคมองค์กรต่างๆและบุคคลในวงการเพลงบริจาคเงินช่วยเหลือกันมากมาย ทำให้ก้านแก้วสุพรรณมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคร้ายจนอาการดีขึ้นสามารถกลับไปร้องเพลงทำขวัญนาคได้ท่ามกลางความดีใจของครอบครัวและแฟนเพลงคิดว่าก้านแก้วสุพรรณคงหายเป็นปกติแน่แต่แล้วในคืนวันที่ 22 กันยายน ปี 2556 ก้านแก้วสุพรรณมีอาการปวดท้องอย่างหนักรุ่งขึ้นวันที่ 23 กันยายน ปี 2556 ภรรยาต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อให้แพทย์ฉีดยาระงับปวดก่อนส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงจนแพทย์ต้องนำเข้ารักษาตัวในห้องฉุกเฉินเป็นการด่วนทางด้านคุณหยกผู้เป็นภรรยาก็ได้แจ้งอาการป่วยไปให้หลวงพ่อแย้มเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงทราบหลวงพ่อแย้มก็ให้การดูแลในเรื่องค่ารักษาพยาบาลเป็นอย่างดีแต่อาการของก้านแก้วสุพรรณที่เข้าโรงพยาบาลในครั้งนี้ถือว่าหนักมากมีอาการท้องบวมเนื่องจากมีน้ำเหลืองในลำไส้อันเกิดจากผลของมะเร็งทำให้ปวดมากจนแพทย์ต้องฉีดยาแก้ปวดเพื่อระงับปวดอยู่ตลอดเวลาจนมาถึงวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2556 เวลาประมาณ 5:30 น.ก้านแก้วสุพรรณก็ไม่อาจทนต่อพิษของโรคร้ายได้จึงเสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงสิริอายุได้ 74 ปีท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ของภรรยาและบุตรตลอดถึงญาติพี่น้องบุคคลในวงการเพลงและแฟนเพลงทั่วไปเจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมมีกำหนดรดน้ำศพในวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคมและสวดพระอภิธรรมจากวันที่ 7 ไปถึงวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2556 และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2556 เวลา 16 นาฬิกาด้านชีวิตครอบครัวก้านแก้วสุพรรณสมรสกับคุณหยกหอมระรื่นมีบุตรธิดาด้วยกัน 7 คนเป็นชาย 4 หญิง 3 และทั้งหมดนี้ก็คือตำนานนักร้องลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทยที่เอาชื่อจังหวัดมาตั้งเป็นนามสกุลก้านแก้วสุพรรณ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายแม่น้ำตาลก้นแก้ว ลืมแล้วแก้วตาไหนว่าจะรักพี่ไม่มีลืมได้ แองคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่
Huadee Channel ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ